ถ้ำเลสเตโกดอนคือถ้ำน้ำทะเลลอดที่มีขนาดใหญ่และมีความยาวถึง 4 กิโลเมตร เราต้องล่องเรือคายักใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลย ถือว่าเป็นถ้ำน้ำลอดที่ยาวที่สุดของเมืองไทยที่ถูกค้นพบในปัจจุบันนี้ ตั้งอยู่ที่เขตพื้นที่อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูลนี่เองครับ ล่องเรือคายัก 2 ชั่วโมง ในถ้ำเลสเตโกดอนถ้ำที่ยาวที่สุดของเมืองไทย อยู่ที่จังหวัดสตูล ปากใต้บ้านเรานี่เอง ถ้ำเลสเตโกดอนนะครับ แต่เดิมเรียกว่าถ้ำวางกล้วย หรือถ้ำเล ส่วนคำว่าสเตโกดอน ตั้งตามชื่อช้างสเตโกดอน ที่ถูกค้นพบชิ้นส่วนขากรรไกรและฟันกรามของช้างดึกดำบรรพ์เอง ที่มีอายุราว 1.8 ล้านปี ถูกค้นพบเมื่อปี พ.ศ. 2551 และเป็นที่มาของการสำรวจและจัดตั้งอุทยานแห่งชาติธรณีสตูลนะครับ จนได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกให้เป็นอุทยานธรณีโลก ซึ่งเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของเมืองไทย และยังเป็นอุทยานธรณีโลกอันดับที่ 5 ในอาเซียน อันนี้คือทำอะไรอยู่ครับพี่
ตอนนี้กำลังลากเรือจะเข้าถ้ำเลครับ
อ๋อลากเรือทำไมถึงต้องลากเรือครับ
เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวได้นั่งเรือครับ
สวัสดีครับ ผมยิ้มเกียนเด็กเบ้เที่ยววู้ตอนนี้นะครับผมกำลังจะนั่งเรือคายักไปที่ถ้ำเลสเตโกดอนนะครับ ด้วยความที่เป็นถ้ำติดกับทะเล การเข้าเที่ยวชมความสวยงามของถ้ำแห่งนี้ ด้วยเรือคายักจึงต้องอาศัยช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ ช่วงที่ดีที่สุดคือช่วงที่น้ำขึ้นเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงเวลาน้ำเกิดตั้งแต่ช่วงขึ้น 13-15 ค่ำจนถึงแรม 1-3 ค่ำซึ่งเป็นช่วงที่น้ำจะขึ้นเต็มที่เลยนะครับทำให้การพายเรือภายในถ้ำของเรานะครับ ไม่ต้องลงเดิน ซึ่งไอตอนที่ผมไปนะครับ ก็เป็นช่วงที่น้ำอยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งทำให้บางช่วงบางแห่งนะครับ เราก็ต้องเดินตลอดระยะเวลาราว 2 ชั่วโมงนะครับ ภายในถ้ำหินปูนแห่งนี้ เราจะพบกับเรื่องราวมากมาย และความสวยงามของหินงอกหินย้อยต่างๆในถ้ำโดยที่เราจะจินตนาการเหมือนกับการล่องเรือผ่านเข้าไปจากปากช้างผ่านอวัยวะต่างๆ จนถึงทางออกก้นช้าง ช่วงนี้นะครับผมอยู่ในหัวช้างครับ ก็สภาพอากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ จากข้างนอกที่แบบร้อนอบอ้าวนะครับผมพอมาข้างในก็โอ้เย็นดี โอเคส่องไป กระเจียวช้าง
ตะเกียบช้างรู้ยังตั้มนี้ช้างตัวผู้ตัวเมีย
กระเจียว เนี่ยกระเจียวช้าง
ฝาผนังนะครับ ห้องประติมากรรม ให้ท่านดูด้านบนจะมี เหมือนกับองค์ปูนปัตเตอร์มาแปะไว้จะเป็นรูปซีดี ส่วนด้านขวามือด้านนี้เราจินตนาการว่า เป็นแมงกะพรุนยักษ์ครับผม แล้วก็มีเต่านะครับอยู่เต่าทะเลนะครับอยู่ด้านหน้าด้วยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ ชิ้นส่วนของช้างเลสเตโกดอนนะครับได้สันนิษฐานว่าถูกกระแสน้ำพัดมาติดภายในโพรงถ้ำแห่งนี้
จุดนี้จะเรียกว่าสามแยกรูปตัววายทำไมถึงเรียกสามแยกรูปตัววายดูครับ มันมีสองฝั่งนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานะครับ ที่เราเจอฟอสซิลของช้างถ้ำเลสเตโกดอน300 กว่าชิ้นครับนี่ครับจุดนี้ครับที่เจอฟอสซิลของช้างครับ ทางด้านขวามือนะครับทางอบต.ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ เผื่อฟอสซิลยังมีครับ จุดนี้จุดไฮไลท์จุดที่3นะครับลานหยาดพิรุณครับผมหรือว่าอีกชื่อก็หินย้อยหลอดกาเควหินย้อยหลอดกาเควด้านในของมันจะกลวง เราเข้ามาอยู่จุดนี้นะครับจุดนี้ถ้าฝนตกด้านนอกนะครับ เราก็จะรู้เลยครับว่าฝนตกอยู่เพราะจุดนี้ถ้าฝนตกมันก็ตกความเจริญเติบโตของมันปีหนึ่งย้ายประมาณ 4-5 มิลนะครับ
จุดนี้คือจุดที่เจ้าหน้าที่จะให้ทุกๆคนปิดไฟฉายได้ลองสัมผัสกับความมืดที่แท้จริงนะครับที่เขาบอกว่าจะมืดเป็น 3,000 เท่าของข้างนอกเลยนะครับและให้เราอยู่กับความเงียบประมาณ1 นาทีนะครับ เมื่อกี้นะครับจุดเมื่อกี้คือจุดทดสอบความมืดครับก็คือเป็นหลับตาไป1 นาทีโหมันมืดมากเลยครับไม่มีแสงสว่างเล็ดลอดออกมาเลยครับชอบมากเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ปากถ้ำแล้วนะครับเมื่อกี้เราใช้เวลาอยู่ในถ้ำประมาณ2 ชั่วโมงครับผม นี่ครับกำลังเข็นเรือคายักขึ้นไปข้างบนครับผม หลังจากที่เรา ออกจากถ้ำได้ครับเราก็ต้องไปล่องแม่น้ำกันต่อครับ เป็นแม่น้ำที่ออกไปป่ากงกลางครับผม นี่บริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
บริเวณนี้ชาวบ้านเขาเรียกเป็นเขาวังถ้วยครับจากถ้ำเลครับแล้วก็ เดี๋ยวไปต่อด้วยเรือหางยาวออกสู่เลอันดามัน
ตรงนี้นะครับเป็นเขตแบ่งแยกระหว่าง2จังหวัดนะครับก็คือ ฝั่งขวาเป็นของจังหวัดตรังครับฝั่งซ้ายเป็นของจังหวัดสตูลนะครับผม ที่นี่เปิดมาได้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
ที่เปิดใช้บริการให้นักท่องเที่ยวเข้าใช้บริการประมาณ6 ปีแล้วครับ
6 ปีนะครับ
ครับ
พวก ค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยครับ ค่าการบริการเงี้ยยังไง
ค่าบริการใช่ไหมครับค่าบริการก็หัวละ300ครับผม
ก็คือ300นี่คือนับตั้งแต่เรา
ที่เข้าปากถ้ำ จนกว่าจุด ที่จุดชมวิวท่าอ้อย สุดท้าย ก็มีรถรับไปที่อบต.ครับ
หลังจากที่เราออกมาจากถ้ำนะครับ จุดบริเวณนี้เป็นจุดพักรอเรือหางยาวนะครับ ก็จะมีบริการอาหารว่างได้แก่ขนมและน้ำนะครับ
ถ้าไม่เอารถมา
คือแบบถ้าเผื่อนั่งแบบรถโดยสารอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโดยสารก็คือ ถ้าเกิดว่ามาจากหาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีรถตู้หาดใหญ่ทุ่งหว้าเขาวิ่งอยู่เป็นประจำครับเป็นรถโดยสารแล้วก็สามารถมาลงที่พิพิธภัณฑ์ได้เลยครับแต่ว่าต้องมีการติดต่อต้องจองล่วงหน้าครับเพราะว่าในแต่ละวันจะมีคิวกำกับอยู่แล้วว่าวันนี้กี่คนกี่คนกี่คน
แสดงว่า จะมาที่นี่ต้องมาติดต่ออย่างน้อยกี่วันครับ
อย่างน้อย1 วันครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวในถ้ำเนี่ยมันต้องอาศัยระดับน้ำทะเลครับถ้าเกิดว่าน้ำทะเลไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ดันหนุนเข้าไปก็ไม่สามารถเข้าถ้ำได้ครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือหางยาวกำลังกลับเข้าฝั่งเรานั่งเรือจาก ตรงปลายถ้ำนะครับมา ที่นี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโอ้ดูข้างหลังผมสิ มันมีสายลุงกินน้ำด้วย นี่ดู เมื่อออกจากปลายถ้ำนะครับเราก็จะนั่งเรือหางยาวสัมผัสกับระบบนิเวศและผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเป็นอันสิ้นสุดคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม